Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Dowen Wolf กันนะครับผมก็เป็น Mobile Suit Limited ตัวใหม่นะที่เข้ามานั่นเองนะครับ มาดูโบชัวกันเลยนะครับ Dowen Wolf นะครับผมเป็น Mobile Suit ที่ยืนอยู่แนวหลังนะครับผมนี่นะ แล้วก็เป็นประเภทสายรอบด้านนะครับรอบด้านที่ยืนอยู่แนวหลังนั่นเองนะครับผม ค่าความถนัดภูมิประเทศนะครับจะอยู่บนอวกาศนะพื้นดินนะครับสามารถอยู่ได้นะครับส่วนน้ำเนี่ยก็จะสูญเสียค่า status ลงไปนั่นเองนะครับ โอเคเราไปดูค่า status กันต่อนะครับ Dowen Wolf นะครับผม HP เนี่ยจะอยู่ที่ 38,000 นะครับผมโจมตี beam 1,000 นะโจมตีวัตถุ 500 นะครับป้องกัน beam 1,700 ป้องกันวัตถุก็ 1,700 นะครับผม damage critical อยู่ที่ 80 นะครับค่าความแม่นยำ 456 อัตราการหลบหลีก 139 ค่าความว่องไว 427 แล้วก็ฟื้นฟู EN อยู่ที่ 466 นะครับผม ค่า status นี้นะครับ ที่เราเห็นแล้วค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือว่าเจ้า Dowen Wolf เนี่ยน่าจะเป็นสายรอบด้านที่ไม่สามารถทำ damage ได้นะครับผม อันนี้นะเพราะว่า จากค่า status คือโจมตี beam 1,000 นะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะทำ damage ได้นะครับผมส่วนค่าป้องกันเนี่ย ผมยังมองว่า เขายังมีความรู้สึกว่าอ่อนไปหน่อยนึงนะครับผมควรจะประมาณสัก 1,800 1,900 นะครับน่าจะโอเคนะ เรื่องของความแม่นยำแล้วก็ว่องไวเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเขาอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วนะครับแล้วก็มีการหลบหลีกเนี่ยขึ้นหลัก 1,000 มานะครับก็แปลว่าตัวเขาก็จะมีโอกาสที่จะสามารถหลบหลีกได้นะครับเมื่ออยู่ในทีมที่มีการ buff เรื่องของหลบหลีกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมานะครับเรามาดู skill กันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับ skill ของ Dowen Wolf นะ ควันซี่นะอ่านผิดขออภัยนะครับ Psycho Mill System นะฮะขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองจะมีการเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับผมเพิ่มความแม่นยำจะเพิ่มให้กับตัวเองอยู่ที่ 100% นะครับ ก็ปกติแล้ว ตัวของเจ้า Dowen Wolf เองก็มีค่าความแม่นยำอยู่ที่ 400 อยู่แล้วนะเพิ่มขึ้นมาอีก 100% ก็น่าจะเป็นการการันตีนะครับผมว่า เขาสามารถโจมตี ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ ส่วนป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับอยู่ที่ 60 วิเนี่ย นานมากๆนะครับผมแถมอันนี้ยังเป็น skill สีม่วงด้วยนะครับก็ รู้สึกว่าถ้าเป็น skill สีม่วงเนี่ย คือเขาจะล้างไม่ได้นะ skill นี้นะครับยกเว้นแต่ว่า จะเป็นสถานะ skill ขณะเริ่มต่อสู้เหมือนกันนะครับจึงล้างกันได้นั่นเองนะครับผม โอเคต่อมานะครับผมเราก็จะมาดูถึง skill ธรรมดาที่2กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง skill ธรรมดาที่2นะครับผมชื่อว่า White Hand นะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะ อันนี้ ก็มันจะแปลว่า ลวดมือ นี่แหละเรามาดูกันต่อนะครับ โจมตีเดี่ยวนะครับ เน้นประเภทป้องกันนะ ก็จะทำการโจมตีสายป้องกันก่อนนะครับผมไม่ว่าประเภทป้องกันเนี่ยจะยืนอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะ skill นี้จะวิ่งไปใส่ก่อนเลยนะครับผมลำแสง beam โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงก็ 1% ต่อ 1 chain นะครับผมมีโอกาส 90% นะครับผมที่จะ ก่อสภาวะโจมตีใกล้ไม่ได้ โจมตีไกลไม่ได้นะครับ 90% นะ แล้วก็มีโอกาส 90% นะครับผมที่จะล้างความต้านทานโจมตีใกล้ไม่ได้ ล้างความต้านทานโจมตีไกลไม่ได้นะครับ ก็คือล้างไอ้ตัว skill ป้องกันมันนั่นแหละนะครับผม ป้องกันไม่ให้ เขาเนี่ย ไม่สามารถโจมตีไกลได้ ไม่สามารถโจมตีไกลได้อย่างนี้ ก็จะโดนล้างออกไปนะครับผมแล้วก็ถูกมอบสภาวะเข้าไปแทนนะครับ ต่อมานะก็จะเป็น พรรคพวกที่มีพลังโจมตีลำแสง beam สูงสุด 1 ตัวนะครับผมจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นั่นเองนะอัตราในการเพิ่มก็อยู่ที่ 40% นะครับผมก็มีอยู่แค่นั้นนะ skill เขานะครับ สายรอบด้านนะครับผม สายรอบด้านที่มี skill แอบกวนนิดนึงนะ skill ธรรมดาที่3นะครับผมชื่อว่าไอคอมนะครับ ก็เป็นการใช้ มันเหมือนกับ funnel ที่มีสาย ออกไปโจมตีนะครับผม เราไปดูกันนะครับ funnel หรือ bridge นี่แหละ โจมตีเดี่ยวนะครับ เน้นประเภทป้องกันอีกแล้วนะครับผม ลำแสง beam นะครับ โจมตีแบบ chain ความแรงก็ 1% ต่อ 1 chain นะครับผม อันนี้มีสถานะใหม่นะครับ โจมตีฝ่าทะลวงความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับ ก็แปลว่าต่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับผมก็จะโดนสถานะผิดปกติอยู่ดีนะครับ แล้วมันมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีเรื่องการก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้นะครับ 90% เลยนะ ที่จะก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการล้างอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain ออกไปนะครับอันนี้ก็สถานะใหม่เช่นเดียวกันนะล้างอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะครับผม 90% เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับพวกที่มีพลังโจมตี beam สูงสุดนะครับ จะ buff ให้นะครับ ก็คือล้างพลังโจมตี beam ที่ถูกลดออกไปให้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ skill ธรรมดาที่ 4 นะ ชื่อว่า Chief Mega Particle Cannon นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม เรามาดูกันนะ ก็จากที่เห็นนะท่า action ก็จะเป็นการโจมตีลำแสง beam จากตรงหน้าอกนั่นเองนะครับ ส่วนหน้าอกหรือส่วนท้องนี่แหละนะ โจมตีแนวเส้นตรงนะครับลำแสง beam โจมตีแบบ chain นะครับ มีโอกาส 90% นะครับผมที่จะลดพลังป้องกันลำแสง beam นะ และล้างเพิ่มค่าป้องกัน beam ออกไปนะครับ ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นเรื่องของดาวค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะครับ แล้วก็ล้างเพิ่มค่าป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการล้างลดความเสียหายและล้างป้องกันลำแสง beam และสุดท้ายนะครับผมล้างบล็อกศูนย์ความเสียหาย beam ออกไปด้วยนะอันนี้เป็นการโจมตีแนวเส้นตรงนะครับผมที่มีโอกาส 90% เลยที่จะล้างอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ beam นะครับผม ป้องกัน beam เนี่ยจะล้างออกไปนะ ก็จะมีการล้าง ป้องกัน beam แบบปกตินะครับผมแล้วก็ล้างค่าป้องกัน beam แบบ chain ด้วยนะครับ แล้วก็มีล้างความเสียหายนะแล้วก็ล้างบล็อกศูนย์ความเสียหาย beam ออกไปด้วยนั่นเองนะครับผม เยอะนะครับบอกได้เลยว่าเยอะนะส่วนเรื่องของ ดาวค่าป้องกัน beam แบบ chain นะค่า เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่750หน่วยนะครับแล้วก็จะลดไปอีก5หน่วยต่อ1 chain ด้วยนั่นเองนะถ้าหากว่าเจอท่านี้เข้าไปก็ คิดว่ามันนิ่มลงแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูท่าไม่ตายกันนะท่าไม่ตายนี่สำคัญมากโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับ จากท่า action เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ ใช้ ทั้งมือทั้งบิดออกไปโจมตีเลยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างชอบ มาเรามาดูกันนะครับ โจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับผมโจมตีทุกตัวลำแสง beam แล้วก็ติดสถานะชะงักด้วยนะครับโจมตีหลายขั้นด้วยนะแล้วก็มีการโจมตีโดน 100% นะครับ โจมตีแบบ chain ความแรงก็ 1% ต่อ 1 chain เหมือนเดิมนะครับโจมตีตรงตัวนะครับผมและมีโอกาส 90% นะครับผมที่จะลดพลังป้องกันลำแสง beam นะ 90% ดาวค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะครับ และล้างอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain ด้วยต่อมานะครับมีการล้างป้องกัน critical อีกต่างหากนะครับ เอาสิ ไอตัวนี้เนี่ยคือมันไม่มีการโจมตีแบบ critical นะครับผมแต่ว่าล้าง critical ฝั่งตรงข้ามนะล้างป้องกัน critical นะครับ แต่ไม่มีการโจมตีแบบ critical แปลว่าตัวนี้มันต้องอาศัยการสนับสนุนด้วยนะครับผมอาศัยทีมด้วยนั่นเองนะ ต่อมานะครับผม พวกที่มีพลังโจมตีลำแสง beam สูงสุดนะครับ จะมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam ให้นะครับผม เรื่องของการเพิ่มความเสียหายเนี่ยก็จะเพิ่มอยู่ที่ 70% เองนะครับ เพิ่มไม่เยอะนะ แต่เรื่องของดาวค่าป้องกันลำแสง beam นะครับ มันจะดาวไปอยู่ที่ 1,000 หน่วยเลยนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มไปอีก 8 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยนั่นเองนะ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ โอเค สรุปเลยนะครับผมว่าเจ้า Dowen Wolf นะ อย่างแรกเลยนะครับผมมันเป็นตัวที่ มีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะ ทำ damage ได้นะครับ ผมใช้คำนี้นะ เพราะว่า ค่า status ของเขาอ่ะ คือมันไม่ได้สูงนะ ถ้าหากว่าค่า status ของ Dowen Wolf นะครับ เนี่ยให้ดูใหม่นะครับผม ค่า status ของ Dowen Wolf อ่ะ สมมุตินะว่าการโจมตี beam ของเขาอ่ะ มี base พื้นฐานอยู่ที่ 2,000 นะครับ ไอ้ตัวนี้จะกลายเป็นตัว damage ทันที มี base พื้นฐานอยู่ที่ 2,000 เนี่ย มันจะกลายเป็นตัว damage ทันทีนะ ถ้าหากว่าผู้เล่นต้องการที่จะให้ Dowen Wolf ตัวนี้ เป็นสายรอบด้านที่ทำ damage แรงนะครับ คุณจะต้อง up ค่าสถานะเนี่ยไปอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 นะครับ 2,800 ถึง 3,000 ขึ้นไปนะ มันถึงจะดีนะครับผม เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตายของ Dowen Wolf เนี่ย มันมีการ down ค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะครับผม ซึ่งเขาโจมตีแบบ chain ไง ก็มีการ down ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีการ up ค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะ อันเนี้ยก็จะถูกล้างให้ด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ คือมันแล้วแต่เลยว่าผู้เล่นเนี่ยจะเอา Dowen Wolf อะไปเป็นสายรอบด้านที่สนับสนุน mobile suit อีกตัวหนึ่งหรือจะเอาตัวมันเองเนี่ยเป็นตัว damage แต่ว่าก็ต้อง up เหนื่อยหน่อยนะครับ คิดว่าตัวนี้ถ้าจะเอาเป็นตัว damage เลยคงจะต้องวิ่งไปที่3ม่วงนะครับผม จึงจะดีนะ เพราะว่า3ม่วงเนี่ยคือสามารถใส่ part เสริมดาวม่วงได้ด้วยนะครับ อันเนี้ยน่าจะเห็นผลนะ แต่ถ้าหากว่า อยู่ที่ระดับ 6 ดาวเงี้ยเขาไม่สามารถที่จะทำ damage ของเขาเองได้อยู่แล้วนะครับเรามาดูกันนะ ต่อมานะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันมีเรื่องของการลดพลังใช่ไหมลดพลังป้องกัน beam แบบธรรมดานะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกัน beam แบบดาวค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะครับผม ซึ่งไอ้ลดตรงนี้เนี่ยมันจะลดแรงมากนะ ก็คือจะลดไปอยู่ที่ 1,000 หน่วยเลยนะครับผม แล้วก็จะต่อยอดไป 8 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยนะครับ แล้วถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ up ค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะครับผมup ค่าป้องกันนะ ไอเนี่ยก็จะล้างออกไปให้ด้วยนะครับอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะคือตัวนี้มันเล่นค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามถ้าหากว่ามีการป้องกัน critical นะครับผมอันนี้โอกาส 90% ที่จะล้างสถานะ ป้องกัน critical ออกไปด้วยนะครับ ก็แปลว่ามันก็จะถูกโจมตีแบบ critical อยู่ดีนั่นเองนะครับผม ก็จะต้องหา mobile suit ตัวไหนก็ได้ที่มีการ support ให้เจ้า Dowen Wolf เนี่ยโจมตีแบบ critical นะครับมันก็จะแรงเข้าไปอีกนะ แรงเข้าไปอีกนะครับย้อนไปที่ ค่า status นะครับผมจะเห็นว่า damage critical ของ Dowen Wolf เนี่ยจะอยู่ที่ 80 นะ80 นี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผม80 นะก็โอเคนะครับแต่ถ้าหากว่าจะให้มันแรงกว่านี้ก็คือ up ไปที่100เลยนะครับจะดีมากๆนะ อันเนี้ยบอกได้เลยว่ามันเป็นตัวก้ำกึ่งนะครับผมจะเป็นตัว support ให้เพื่อนหรือจะให้ตัวมันเนี่ยเป็นตัว damage เองก็ได้นะครับอันนี้ก้ำกึ่งมากๆนะ ถ้าหากว่าต้องการขอย้ำอีกทีนะถ้าต้องการให้เจ้า Dowen Wolf เนี่ยเป็นตัว damage นะครับ base ค่า status ของคุณเนี่ยควรจะวิ่งไปที่ 2,800 ถึง 3,000 นะครับผมหรือไม่ก็ up เขาอะไปที่ 3 ดาวม่วงเลยนะครับไอเนี่ยจะทำ damage ได้แน่นอนนะแล้วก็หา mobile suit ที่มีการเพิ่มโจมตีแบบ critical 100% ให้เจ้า Dowen Wolf นะครับเพราะว่าตัวเขาอะโจมตี critical ไม่ได้นะแต่มีการล้างป้องกัน critical นะครับอันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับผมต่อมานะ ก็จะมีเรื่องของ พรรคพวกที่มีพลังโจมตีลำแสง beam สูงสุดนะครับจะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam ให้นะครับอัตราในการเพิ่มก็แค่ 70% นะอันนี้ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือลดป้องกัน beam นะครับผมลดป้องกัน beam แบบปกติแล้วก็ดาวค่าป้องกัน beam ด้วยนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามมีการอัพค่าป้องกัน beam ก็จะถูกล้างออกไปให้นะครับผม ตัวนี้คิดว่าจะเอาไปเล่นแบบไหนก็ลองชั่งใจดูนะครับ แต่ส่วนตัวนะถ้าหากว่าผมได้มาจริงๆเนี่ยเอาไปเล่นในลักษณะแบบ damage ตัวที่2ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะดูดีดูสวยๆเลยนะครับตัวนี้แถมเขายืนอยู่แนวหลังด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับเขาหน่อยนะครับ โอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ